갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
วันนี้เรากำลังจะมางานวิ่ง บิกินี่ที่เจ้าหลาวนะคะ และเราก็จะพาทุกคนมาดูที่พักที่เราจะมาพักนะคะ ในเขตของเจ้าหลาวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเลยนะคะ ที่นี่คือจาวลิน จาวลินลอร์ดรีสอร์ทแอนด์โฮเทลนะคะเมื่อทุกคนเข้ามานะคะจากถนนเฉลิมเฉลิมพระเกียรตินะคะ ถนนด้านหน้าก็ที่พักเขาก็จะติดถนนเลยนะคะ พอเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีติดต่อห้องพักตรงนี้ค่ะ
แล้วเราก็รับกุญแจมาแล้ว
ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศต่อๆไปนะคะ
สระน้ำ
โอ้ มืดเลยดี
เนี่ยสระน้ำสระน้ำ
ด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องพักพอถัดมาตรงนี้เขาก็จะเป็นสระน้ำนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูสระน้ำสักนิดนึงหลังจากสระน้ำมานะคะ ก็จะเป็นแนวห้องพักเลยนะคะ ห้องพักก็จะยาวไปห้องพัก ห้าหก ซี ดี ห้า บี ห้า เอ สี่ บี นะคะ
ตึกละสี่ห้อง
ตึกละสี่ห้องส่วนห้องพักของเราชื่อห้อง หนึ่ง เอ นะคะ
ห้องแรกเลย
น่าจะเป็นห้องแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่าจะว้าวไหม นี่ก็คือด้านหน้า โอ้
ติดกับร้านอาหาร
ติดกับร้านอาหารซึ่งเป็นอาหารเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถอยเข้าไปจอดนะคะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life.
I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you.
ขึ้นมาดูชั้นสองนะคะ ถ้าเป็นห้องชั้นสองที่เป็นห้อง หนึ่ง ซี ดี นะคะ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ห้อง อันนี้น่าเป็นห้อง C และนี่ก็คือห้อง หนึ่ง ดี นะคะ แต่เข้าใจว่า ห้องนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นทะเลนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้มีหน้าต่างด้านทะเล แต่คนที่อยู่ชั้นสองเนี่ย ก็คือคุณก็จะสามารถเห็นวิวทะเลได้ตรงหลังคานี่ค่ะ ทั่วไปก็ไม่แตกต่างกันนะคะ ว่าเราจะอยู่ชั้นล่างชั้นสองในความคิดตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศ ด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพเนาะ จากห้องพักนะคะ เราจะพามาดูห้องด้านหน้าที่เป็นห้องอาหารนะคะ ด้านขวามือนี่นะคะ น่าจะเป็นห้อง ประชุมจัดเลี้ยงนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนี่จะเป็นครัวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารกลางเช้าเราก็จะกินที่นี่นะคะ ด้านนี้ก็จะมีของขายนะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำ ส่วนในนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนว่า เป็นเหมือน ห้องอาหารนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะมากินอาหารเช้านะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกินเราก็จะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่พักที่นี่นะคะ ก็ถือได้ว่าติดติดทะเลเลยนะคะ เพื่อนๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ ซึ่งก็สามารถที่จะ มาจอดรถได้ตรงนี้เลยค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you.
นี่ครับ คูปองอาหารเช้านะครับ นี่เราอยู่ที่โรงแรมจวรินลอร์ด บีช รีสอร์ทแอนด์โฮเทลจวรินลอร์ดรีสอร์ทแอนด์โฮเทลนะครับ หนึ่ง เอ นี่ก็คือห้องอาหารเช้านะครับ เป็นห้องแอร์นะครับ ของพี่ หนึ่ง เอ นะ มีข้าวกับแกง แล้วก็มีข้าวผัด มีต้มจืดนะครับ แล้วก็ข้าวต้มไข่ดาว แฮมไส้กรอกนะครับ อันนี้เครื่องปรุงของข้าวต้มนะครับ มีขิง อ๋อ ต้นหอมผักชี พริกน้ำปลานะครับ เครื่องปรุงน้ำส้ม อันนี้สลัดผักนะครับ สลัดผักก็มีหลายอย่างนะครับ อันนี้มีเครื่องปิ้งขนมปังนะครับ ก็มีขนมปังเป็นแบบขาวนะครับ ทาแยมทาเนย แล้วก็มีน้ำส้มน้ำดื่ม น้ำส้มน้ำเปล่าครับ แล้วก็ชากาแฟ โอวัลตินนะครับ ชาลิปตัน ส่วนบรรยากาศก็เป็นห้องอาหารริมทะเลนะครับ อากาศดีมาก วันนี้ทะเลน้ำมันขึ้นนะครับ
วันนี้เราก็ได้ไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำทะเลนะคะ ซึ่งวันนี้น้ำทะเลซัดขึ้นมาเยอะ ได้ไปว่ายน้ำเล่นน้ำทะเลว่ายน้ำทะเลแล้วก็มาว่ายน้ำสระพร้อมถึงเห็นอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ โรงแรมนี้ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ติดทะเลห้องพักนะคะ เมื่อคืนน่าจะไม่เต็มนะคะ ด้านล่างอาจจะเต็มแต่ด้านบนเนี่ยอาจจะยังมีที่ที่ว่างเหลืออีกเยอะนะคะ เราก็คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการอยากจะหาที่พักติดริมทะเลนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ว่าราคานะคะก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าราคามาจากการ search ลงไปใน
กด
Google Maps โดย
Google Map แล้วก็มันจะขึ้นให้เลือกโรงแรม
ค่ะ
availability แล้วก็เลือกวัน
ค่ะ
พอเลือกวันปุ๊บมันก็จะบอกว่าราคาเท่าไหร่ แต่ละแอปก็จะโชว์มา แต่เราได้แอปของ Agoda ขึ้นมาที่
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย พร้อมอาหารเช้า เราก็เลยจอง แต่ถ้าเราจองตรงกับแอป Agoda เนี่ยจะขึ้นที่
ค่ะ
สองพันสองร้อย
โอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ เป็นหนึ่งคำแนะนำนะคะ ในการจองโรงแรมก็
ก็ save ไป ห้าร้อย บาท
save ไป ห้าร้อย บาทเลยนะคะ พิจารณากันดูนะคะว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากการที่พามาดูโรงแรมรีวิวนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเราก็จะพาไปวิ่ง แล้วก็จะพาไปดูบรรยากาศโรงแรมเผื่อเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ